พี่คะขอถามหน่อยอ่ามีซันซิลที่เขามีแถมกิฟต์ของบัตอะค่ะกิฟต์ตัวกิฟต์มาหรือยังอะคะ
ครับ มาแล้วครับ
เออขอดูได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ยน่ารักอะแล้วอันนี้เราต้องซื้อซันซิลครบกี่บาทอะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
แล้วแล้วถ้าอันเนี้ยเราซื้อครบสี่เก้าเก้าแล้วเราจะต้องเสียอะไรอีกไหมคะเพื่อที่จะได้กิฟต์อันเนี้ย
มันจะขึ้นในหน้าคอมเลยครับ แล้วก็แถมให้ลูกค้าได้เลยครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวหนูไปเลือกของก่อนนะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เงื่อนไขก็คือซื้อซันซิลให้ครบ สี่เก้าเก้าอะค่ะทุกคน แล้วก็เอาไปแลกซื้อกิฟต์ได้เลย ส่วนกิฟต์เนี่ยก็คือไม่ต้องเสียอะไรแล้ว เราก็จัดไปเลยทุกคนเอาสองชุด
ที่หนูซื้อมาละเอ่อมันสี่เก้าเก้ามันจำกัดการซื้อไหมอะเดี๋ยวพี่ลองเช็คให้หนูดูหน่อย
ถ้าเกิดเป็นแยกบิลน่ะ น่าจะไม่จำกัด
อ่างั้นแยกบิลก็ได้
ได้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับไปแกะที่บ้านนะคะ ไปถามมาให้แล้วค่ะ ต้องซื้อให้ครบ สี่เก้าเก้า นะคะ ถึงจะได้กิฟต์ฟรีค่ะ อันนี้เราก็เลยซื้อมาทั้งหมด สองชุด